สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสองบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสองบาทปีพศนี้นะครับท่านเป็นสีทองนะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ แต่ว่าเงาวับเลยครับท่านเงาวับชัดแจ๋วเลยครับท่านสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับแบบนี้ครับ หายากพอสมควรครับกว่าจะเจอได้ครับนี่เล่นเอา ท้อทีเดียวครับท่านสำหรับเหรียญ สองบาทสีทองพศนี้นะครับท่านจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับท่าน เดี๋ยวตามไปดูเรื่อยๆนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน ดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปยิ่งดีเลยนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนเป็นไงบ้างครับเนี่ย ลักษณะของเหรียญนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองขอบนะครับท่านนี่ครับ ขอบนอกนี่เรียบสนิทครับท่าน เรียบสนิทครับส่วนขอบด้านในคือคือเป็นวงไข่ปลาครับท่านเห็นไหมครับ วงไข่ปลานะครับเนี่ย ถ้าใครมีเหรียญสองบาทที่ขอบนอกขอบในเรียบสนิทเหมือนกันหมดนะครับท่าน เรียบสนิทเหมือนกันนะครับท่านไม่มีวงไข่ปลาครับแต่เป็นเรียบสนิทเหมือนกับด้านนอกนี่ครับ ท่านรับไปเลยครับ ห้าพัน บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับท่านเหรียญละ ห้าพัน บาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับ การประเมินครั้งล่าสุดครับจาก สี่พันห้าร้อย พุ่งขึ้นมา ห้าร้อย บาทเลยครับท่าน เพราะหายากมากๆครับท่านแต่ แต่มีอยู่นะครับไม่ใช่ไม่มีครับผมเจอแล้วครับเห็นเต็มๆครับแต่ผมไม่ใช่ของผมครับ จีเห็นกับตาครับอยู่ที่อาจารย์ของผมนี่แหละครับท่าน ไม่จริงผมไม่กล้าพูดหรอกครับท่านตอนนี้ราคาถึง ห้าพัน บาทแล้วนะครับถ้าเป็นเรียบ สนิททั้งขอบนอกขอบในนะครับนี่ครับ แต่เหรียญปกติธรรมดาแบบนี้มันต้องอยู่ที่พศครับผลิตน้อยหรือผลิตมากหรือว่าพระเศียรกลับ หรือว่าเป็นพระเศียรตรงแค่นั้นครับพระเศียรตรงหรือว่าด้านหน้าด้านหลังเป็นก้อยๆหมดหัวหัวหมดอะไรประมาณนั้นนะครับท่านราคาสูงแน่นอนครับถ้าแบบนั้นครับจะเป็นปีพศอะไรก็แล้วแต่ครับ ขอให้ท่านมีเถอะรับรองว่า เงิน สองสามพัน สบายๆครับต่อหนึ่งเหรียญนะครับ เรามาดูลักษณะ เรามาดูด้านหน้าครับพระองค์ท่านครับคือภูมิพลอดุลยเดชอยู่ด้านหน้าพระองค์ท่านครับส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับนี่สวยงามขนาดไหนคมชัดเจ๋วมากครับเหรียญนี้ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับท่าน มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โหครับนี่ครับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญสองบาท จะยาวกว่าเหรียญสกสิบบาทเยอะนะครับเนี่ยดูครับ สุดยอดไหม โอเคไหม สุดยอดจริงครับสุดยอดจริงครับดูสิครับเนี่ย เจ๋งมากเลยครับแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่าหาเจอกันได้ง่ายนะครับนี่ยากมากเลยนะครับคนจะเจอกันสำหรับปีพศนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับคือ ประเทศไทยครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่าน สองห้าห้าหนึ่งนะครับท่าน เป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับอันดับที่เท่าไหร่อันดับที่สองครับท่าน อันดับที่สองนะครับเนี่ย นี่ครับลอง อันดับที่สองนะครับ อันดับที่หนึ่งผลิตน้อยกว่านี้เยอะครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดสระเกศวรวิหารครับหรือว่าเขาเรียกกันง่ายๆติดปากทุกวันนี้คือภูเขาทองนี่แหละครับสำหรับตรงนี้นะครับท่าน แต่วัดสระเกศอยู่ข้างล่างครับนี่คือภูเขาทองนะครับ ต่ำลงมาสุดล่างสุดคือสองบาทไทยแล้วก็สองบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรน้ำหนักสี่กรัมเองนะครับท่านถ้าเป็นเหรียญ สองบาทสีเงินก็เป็น สี่จุดสี่ กรัมครับท่านแต่นี่สี่กรัม น้ำหนักสี่กรัมเท่านั้นนะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่สิบล้านสี่พันเหรียญนะครับท่าน สิบล้านสี่พันเหรียญนะครับ ทั้งๆที่เป็นระดับที่สองนะครับเนี่ยในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่เอ่ยขยับขึ้นมาสูงพอสมควรครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปแล้วครับท่าน จากแปดสิบบาทครับขยับขึ้นมาถึงสี่สิบบาทครับท่าน เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทไปแล้วนะครับสำหรับปีสองห้าห้าหนึ่งเหรียญสองบาทพระเศียรใหญ่นี่นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านก็ใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ